วันนี้เดี๋ยวพาไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ อาจจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ครับ แต่ว่าคนที่มาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ทีมงานต้องบอกว่าไม่ใหม่นะครับ มีประสบการณ์ในเรื่องของตลาดรถยนต์ในประเทศไทยมาพอสมควรครับ เจ้า JYAIR หรือว่าจุนเหยาเนี่ยมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจรวมถึงตัวผลิตภัณฑ์นะครับ 789,000 บาท กับตัวท็อปที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย 800,000 กว่าๆนะครับ 889 899 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงครับ มาดูตัวท็อปก่อนนะครับ ตัวท็อปเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น plus มีรุ่น Standard กับรุ่น plus สิ่งที่เห็นต่างๆ ก็คือตัวกระจกนะครับ ตัวหลังคาที่ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นซันรูฟนะครับ แต่หลังคาตัว panoramic ตัวนี้เป็นหลังคาที่เขาบอกว่าเอามาจากอากาศยานเลย หลังคากระจกแบบนี้เป็นกระจกที่ใช้บนเครื่องบินครับ เพราะว่าบริษัทแม่เนี่ยเขาต้นทางมาจากการทำเครื่องบินทำสายการบินมาก่อนนะครับ มันสอดคล้องกับเรื่องของการที่เขาบอกว่า ไม่ว่าที่ใดก็ตามนะครับ มีปัญหาในเรื่องของอะไหล่ เช่นอะไหล่ไม่มีปุ๊บภายใน 3 วันเนี่ยนะครับเขาจะจัดส่งอะไหล่ให้เรียบร้อยเลย 1 วันแรกส่งครับ วันที่ 2 เคลียร์ custom วันที่ 3 ส่งถึงโชว์รูม ยังไงคุณได้อะไหล่แน่นอนเพราะว่าเขามีสายการบินของตัวเองนะครับ ผมให้ดูรูปลักษณ์แบบนี้ก่อน เขาบอกว่าให้นึกถึงภาพเครื่องบินครับ นึกถึงภาพเครื่องบิน ด้านหน้าเนี่ยนะครับ มองมาปุ๊บเนี่ยเหมือนลักษณะ ที่เป็นลักษณะเหมือนกับตัวเครื่องบินกำลังลงมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไฟด้านหน้าเนี่ยอาการเหมือนลักษณะเหมือนปีกเครื่องบินนะครับ แล้วก็มี shape ต่างๆ เช่นตัว grille ตัวนี้ แล้วก็มีนี่ตรงนี้เนี่ยมือสอดเข้าไปได้นะฮะ ชนด้านหลังได้เลยเห็นไหมฮะ ลมมันจะไหลผ่านเข้าตรงนี้ ถามว่าช่วยอะไร ช่วยในเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานครับเขาบอกว่ารถคันนี้ออกแบบมาค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานดีมากนะครับทำให้ไหล flow เข้าไปไปช่วยรีดลมออกระบายความร้อน curve design ดีนะครับ ด้วยดีไซน์ของเขาที่ต้องบอกว่ามีลักษณะการดีไซน์ที่เรียกว่า one box เพราะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าจะมี wheelbase นะครับ2เมตร 2.8 เมตร โดยประมาณนะต้องบอกยาวมากนะครับทำให้รถเนี่ยภายในเบาะเนี่ยสามารถพับแฟลตราบได้เลยนะครับในสไตล์แบบ SUV ลายของล้อครับ นึกถึงอะไรนะฮะเครื่องยนต์นะครับของเครื่องบินลองนึกดูดีเรามองเข้าไปเนี่ยตัวไอพ่นตัวเจ็ตนะครับตัวเทอร์โบตัวนั้นนะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านข้างที่เขาไล่เรียงลงมา ผมขยับให้ดูไฟท้ายที่เห็นเป็นเส้นยาวๆเนี่ยมองเข้าไปไฟท้ายเนี่ยลักษณะจะเหมือนลักษณะของ ตัวรันเวย์สนามบิน ที่เวลาจังหวะปุ๊บไฟท้ายรันเวย์ไหลลงไปแบบนั้นนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของ CG เรื่องของ Aerodynamic จะเห็นพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้เขาสามารถออกแบบมาได้น่าสนใจ เดี๋ยวพาไปดูในห้องโดยสารหน่อย ภายในตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ ภายในจะมีสีส้มอันนี้ด้วย บอก First Class ครับ เบาะตัวนี้ เอาดู เฮ้ย นี่ไปได้ขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้นสายแคมปิ้งนะ น่าจะถูกใจ นะครับ 1 ชาร์จเนี่ยเขาบอกว่าวิ่งได้ไกล 520 กิโลเมตรนะครับ top speed ความเร็วสูงสุด 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกอันหนึงก็คือเรื่องของการชาร์จครับ สามารถชาร์จด้วยความเร็วในเวลาประมาณ 20-30 นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็สไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้าทั่ว ๆ ไป ทั้งหมดทั้งมวลควบคุมอยู่ที่หน้าจอ แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยหน้าจอก็จะ ค่อนข้างเขาเรียกอะไรปรับนะครับมันรับเอียงเข้ามาแต่ถ้าเป็นตัว standard จะ fix ไว้ ตรงนี้ก็เป็นตัว wireless charge นะครับ มีที่วางแก้ว มีที่เสียบ USB ด้านหลังมีก็มี USB ให้กับผู้โดยสารด้วย พวงมาลัยนี้จะอารมณ์เหมือนแบบอากาศยานหน่อยนะ ผมว่าอารมณ์เหมือนแบบขับเครื่องบินอะนะฮะเขาก็ตั้งระบบต่างๆเอาไว้ เดี๋ยวลองดูปึ๊บ สวยงามสวยงาม นะครับ อย่างแรกเลยคือแสงเข้ามาจริงนะ ผมสนใจอยู่กับ ตัวนี้นะฮะตัวกระจกของเขา คือแสงเข้ามาจริง แต่ว่าไม่รบกวนการขับขี่นะครับ ต้องบอกไม่รบกวนการขับขี่ เขาบอกว่ากัน UV 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับกันแสง เพียบพร้อมเลย เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเขาบอกเขารับประกันแบตเตอรี่ให้ถึง 800,000 กิโลเมตรครับ 800,000 กิโลเมตรครับ นะสำหรับการรับประกันแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยใช้แบตเตอรี่ของ CATL นะครับ ซึ่ง ก็มีมาตรฐานสูงอยู่แล้ว เพราะนั้นใครที่ มีความ สนใจนะครับ ก็ ลองดูได้นะ เนี่ยหน้าจอจะพลิกเห็นไหมฮะหน้าจอจะพลิกเข้ามาหาตัวคนขับ เพราะว่านี้เป็นรุ่นท็อปแต่ถ้าเป็นรุ่น standard หน้าจอจะติดอยู่คงที่นะ เดี๋ยวผมให้ดู ปึ๊บ นี่ หน้าจอเอียงได้จะเห็นเลยนะครับถ้าดูจากด้านข้างจะเห็นว่าหน้าจอมันเอียงเข้าหาคนขับ ปึ๊บนี่ฮะจอหันกลับ เห็นไหมฮะ ผมให้ดู เดี๋ยวพอถอย จอเอียงเข้ามา จอดเสร็จ จอหันกลับ ก็ดีครับบางทีเนี่ยบางมุมเนี่ยมันจะได้ลดในเรื่องของแสงสะท้อนที่เข้ามาด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ลองให้ดูแต่ละฟังก์ชันแล้วก็ในเส้นทางที่แบบนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวมีโอกาสแล้วเจอกันอีกแน่นอนนะครับกับเจ้า JY AIR นะครับ ใครที่ถามมาก็มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่าอย่าง ในช่วงของ ต้นปี 2568 เนี่ยนะครับเขาก็จะมีโชว์รูมที่สุวินทวงศ์นวมินทร์และก็ที่ชลบุรีแล้วก็ภายในปี 2568 ก็จะมีการขยาย network นะครับตั้งเป้าว่าจะมี 20-30 โชว์รูมนะก็เป็นอีกหนึ่ง option เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าครับ